สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Exclusive Talk ค่ะ ก็พาคุณผู้ชมไปพบปะพูดคุยกับแขกรับเชิญสุด Exclusive นะคะ จากบริษัท K&K Superstore Southern จำกัดมหาชน หรือว่า K&K นั่นเองค่ะสำหรับ K&K นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะ คือคุณกวิทพงศ์สิริธนนนสกุล กรรมการผู้จัดการของ KK ค่ะสำหรับ KK นะคะ ในปี 63 ที่ผ่านมาค่ะ เขามีอัตรากำไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ในเทปนี้นะคะ Exclusive Talk ค่ะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันถึงแผนการดำเนินธุรกิจในปี 2564 ค่ะ ว่าเขามีแผนจัดรุกธุรกิจอย่างไรบ้าง มีการเปิดสาขาเพิ่มเติมหรือไม่ แต่ละสาขามีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใด รวมถึงในเรื่องของแอปพลิเคชันของ K&K ค่ะ ว่าเขาจะมีแผนที่จะจับตลาดออนไลน์หรือไม่ แนวโน้มของตลาดออนไลน์ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง มาติดตามชมเรื่องทั้งหมดนี้พร้อมกันในเทปนี้ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณกวิทพงศ์สิริธนานนท์สกุลค่ะ กรรมการผู้จัดการของบริษัท K&K Superstore Southern จำกัดมหาชนละค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตั้งแต่ครั้งล่าสุดเราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ อยากจะให้คุณกวิทพงศ์ค่ะ ช่วยอัปเดตแผนการดำเนินธุรกิจในปี 2564 ให้ฟังหน่อยค่ะว่า ในปีนี้ K&K ของเราค่ะ มีแผนจะดำเนินธุรกิจอย่างไรบ้าง
สำหรับปีพ.ศ. 2564 ครับ ตามแผนที่เราเคยยื่นไว้ก็คือ จะเปิดขยายสาขา 3 สาขานะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มยอดขายนะครับ ตามแผนของเราเนี่ยอาจจะดีเลย์นิดนึงก็คือสาขาแรกเนี่ยเราจะเปิดประมาณเดือนเมษายนนะครับ เดือนหน้านี้นะครับ ซึ่งตามแผนจะมกรานะครับ แต่ดีเลย์นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สาขาที่2เนี่ยครับก็อยู่ระหว่างพื้นที่ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าสาขาที่ 1 2 และ 3 เราจะเปิดในทำเลไหนคะ
สาขาที่ 1 จะเปิดอยู่ในเขตอำเภอหาดใหญ่นะครับ รอบๆของชายขอบหาดใหญ่ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ ประชาชนหรือพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่จะต้องแวะซื้อของกลับบ้านได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนสาขาที่ 2 ก็เช่นกันครับ อยู่ขอบเมืองของหาดใหญ่เช่นกันนะครับ แล้วก็สาขาที่ 3 เดิมทีตามแผนเราจะอยู่ที่จังหวัดตรัง แต่คิดว่าโดยสภาวะอย่างนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนมาอยู่ที่สงขลาก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะสำหรับ3สาขานี้ค่ะ เราตั้งเป้าการเติบโตยังไงบ้างคะ
3 สาขาตามเป้าก็คือ 3 สาขาจะเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทเนี่ย ประมาณ 200 ล้านนะครับ ก็จะทำให้ยอดขายของเราเนี่ยจาก 1,000 ล้านเป็น 1,200 ล้านนะครับ
สำหรับปีที่แล้วค่ะ ถือว่างบการลงทุนของเราค่อนข้างสวยเลยค่ะ ปีนี้ค่ะคาดว่าเราจะเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วค่ะ
งบกำไรปีที่แล้วสวยกว่าปี 62 นะครับส่วนปี
ค่ะ
64 นี่เราคาดว่าเราก็น่าจะสวยไม่แพ้กับปีที่แล้วนะครับส่วนจะโตเท่าไหร่เนี่ยยังคาดการณ์ไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งจะดำเนินการมา2เดือนนะครับ เราเชื่อว่าช่วงที่เกิดการเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราได้มาตรการของภาครัฐช่วยเข้ามานะครับแต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากเดือนพฤษภาที่จบโครงการต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไร
สำหรับมาตรการของภาครัฐที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นผลบวกยังไงกับ K&K ของเราบ้างคะ
ก็เป็นผลบวกครับอย่างเช่นโครงการที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเราเรียกว่าบัตรคนจนนะครับที่ภาครัฐเติมเงินเข้าไปจาก300กับ200เนี่ยก็เติมเงินเข้าไปอีก500นะครับแล้วส่วนโครงการ
ค่ะ
คนละครึ่งนะครับ
ค่ะ
ทาง K&K โดยตรงเนี่ยไม่ได้แต่ลูกค้าของ K&K ที่เป็นบุคคลธรรมดาเช่นร้านปากซอยร้านแผงลอยพวกนี้ครับมาซื้อของ
ค่ะ
K&K ไปทีหนึ่งตรงนี้เราก็ได้อานิสงส์ทางอ้อมนะครับส่วนเรารักกันเลยนะครับก็ที่ใช้บัตรประชาชนมาซื้อได้เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็มีผลก็ช่วยให้ยอดขายเราสูงขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะเรามีแผนการรับมือหลังจากที่หมดกับโครงการรัฐไปแล้วบ้างไหมคะว่าเราจะมีการตลาดยังไงบ้างหรือมีแผนที่จะรุกธุรกิจตรงส่วนนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ตอนนี้ที่เราเห็นว่าโครงการภาครัฐยังเอื้ออยู่เนี่ยเราก็ขยายเพียงสาขาหนึ่งนะครับ ส่วนอีก2สาขาที่เราจะเตรียมแผนก็เราจะไปขยายในช่วงไตรมาสที่2และที่3แทนก็เชื่อว่าการขยายสาขานั้นก็ช่วยชดเชยตัวเลขถ้าว่าภาครัฐไม่มีการกระตุ้นอะไรนะครับ
ค่ะในส่วนของกำลังซื้อของทางภาคใต้ค่ะถือว่าคึกคักไหมคะ
ภาคใต้ถือว่าคึกคักครับเพราะว่าราคายางนะครับ
อืม
ราคายางตอนนี้ดีขึ้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ชาวสวนยางก็ยิ้มได้เลยนะครับและอีกอย่างก็อีกทางหนึ่งก็คือเรื่องของปาล์มน้ำมันนะครับเรื่องผลปาล์มเนี่ยราคาก็ดีนะครับทำให้กำลังการซื้อก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วจังหวัดสงขลาเนี่ย เดิมทีเป็นจังหวัดของการท่องเที่ยวของชาวมาเลสิงคโปร์
อืม
ตอนนี้ปิดเมืองก็จริงก็จะมีนักท่องเที่ยวจาก3จังหวัดชายแดนใต้มาเที่ยวหาดใหญ่มากขึ้นนะครับเพราะว่าเมืองหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและก็ศูนย์กลางของช้อปปิ้งรวมทั้งอาหารที่อร่อยนั้นหาดใหญ่ก็เลยยังถือว่ายังสวยยังดีอยู่นะครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะเรามีสินค้าค่ะในคลังประมาณเท่าไหร่คะแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มเติมในหมวดไหนเพิ่มเติมอีกบ้างในปีนี้ค่ะ
เดิมทีเรามีสินค้าอยู่ประมาณ 8,000 SKU นะครับหลังจากที่เราเข้าตลาดมาเนี่ยเราก็มีเพิ่มหมวดสินค้าเข้ามานะครับตอนนี้อยู่ประมาณ
ค่ะ
10,000 SKU นะครับกลุ่มที่เพิ่มเข้ามาก็คือกลุ่มหมวดของใช้ในครัวเรือนนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
เสริมให้กับผู้ลูกค้าที่มาซื้อของแล้วก็มีของใช้แทนที่จะไปร้านเครื่องครัวนะครับ
ค่ะ
อีกหมวดหนึ่งที่เอื้อกันก็คือหมวดกลุ่มอาหารนะครับ จะเป็นอาหารแช่แข็งนะครับซึ่งทางสงขลาเราก็มีผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งยี่ห้อแบรนด์ดังๆหลายยี่ห้อก็เราก็เอามาเสริม ถ้ากับลูกค้าเนี่ยก็จะได้สินค้าเนี่ยไป เอื้อกับประโยชน์ตอนที่โควิดไม่เอาไปทานข้างนอกอย่างเงี้ยครับ
เมื่อคราวก่อนค่ะที่เราคุยกันเราได้คุยกันไปถึงเรื่องของดิจิตอลแพลตฟอร์มค่ะที่เป็นแอปพลิเคชันตอนนี้ในส่วนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ดิจิตอลแพลตฟอร์มตอนนี้เราทำแอปพลิเคชันนะครับ phase ที่ 3 ที่เรากำลังพัฒนาอยู่ก็คือเรื่องของ Pick Up นะครับเราใช้ชื่อ Pick Up ก็คือลูกค้าสามารถเอาแอปพลิเคชันเรามาเปิดแล้วเลือกสาขาแล้วเลือกสินค้าช็อปนะครับพอส่งมาที่สาขาที่เลือกปุ๊บเนี่ยครับข้อมูลก็จะเด้งมาที่แคชเชียร์ ของที่ร้านนะครับก็ปริ้นออกมาเป็นใบจัดสินค้าให้พนักงาน
ค่ะ
แล้วพอไปจัดพร้อมเสร็จยอดเงินเท่าไหร่ก็แจ้งกลับไปที่ลูกค้าที่แนบเบอร์มาแล้วก็แจ้งยอดเงินนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็จะมีเรื่องของ e-wallet นะครับก็คือเป็น K-wallet ที่เราตั้งชื่อของเราลูกค้าสามารถเติมเงินใส่ในแอปพลิเคชันแล้วพอชำระเงินก็ผ่านได้เลย นั้นพอถึงลูกค้าถึงร้านก็โทรมาบอกว่าให้ไปส่งทะเบียนรถอะไรเราก็เอาไปส่งให้ลูกค้านะครับเราจะเริ่มใช้นะครับประมาณเดือนมิถุนายนทดลอง5สาขาแรกในเขตในเมืองก่อนนะครับก็คิดว่าคงไปตามแผนที่เราวางแผนไว้ครับ
ค่ะอันนี้คือเราได้ตั้งสัดส่วนคร่าวๆเอาไว้ไหมคะว่าต่อไปนี้สัดส่วนของลูกค้าในส่วนของออนไลน์เราจะมีเท่าไหร่ลูกค้าที่จะเดินเข้ามาเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆลูกค้าเดิมของ K&K เนี่ยครับจะเป็นลูกค้าที่ walk in เข้ามาซื้อ
ค่ะ
เราเรียกลูกค้าประจำและส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จำนวนน้อยครับที่ลูกค้าประเภทที่ใช้ เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับยังน้อยอยู่แต่เราถือว่าเราต้องทำเพื่อขานรับกับกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
gen ใหม่
ค่ะ
ซึ่ง gen ใหม่เนี่ยจะเป็น gen ที่ไม่ค่อยออกจากบ้านนะครับอันนี้ก็ตัวเลขมันค่อยๆเติบโตครับอยู่ในระดับที่เรียกว่า เตาะแตะนะครับเหมือนเด็กน้อยอยู่นะครับ
สำหรับฐานลูกค้าของเราค่ะถือว่าเราก็ค่อนข้างเปิดมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 36 มาจนถึงปัจจุบันค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพฤติกรรมของลูกค้าของเราค่ะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างตามยุคสมัยค่ะ
เราดูข้อมูลจากที่ตอนนี้เรามีพัฒนาเครื่องแคชเชียร์นะครับแบบเก็บข้อมูลว่าลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นกลุ่มไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะได้ลูกค้ากลุ่มอายุประมาณ
ค่ะ
30 อัพ นะครับกลุ่มต่ำกว่า 30 หรือวัยนักศึกษานักเรียนเนี่ยจะน้อยนะครับซึ่งเรามองว่านี่น่าจะเป็นจุดอ่อนในอนาคตที่เราจะต้องไปเร่งว่าเจาะกลุ่มนี้ให้ได้นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มกำลังซื้อในอนาคตนะครับโดยวางแผนให้กับทางกลุ่ม
ค่ะ
CSR ว่าจะต้องไปทำ CSR อะไรเกี่ยวกับกลุ่มนักศึกษาหรือกลุ่มนักเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายเพื่อรับรู้ K&K มากขึ้นนะครับเพื่อจะได้เป็นลูกค้าในต่อไป
ค่ะ
นะฮะส่วนฐานเดิมที่เรามี Data อยู่นะครับประมาณ 30,000 กว่ารายเนี่ยก็ยังเป็นลูกค้ากลุ่มเหนียวแน่นที่ลูกค้าบอกว่าซื้อตั้งแต่สมัยยังเป็นสาวๆอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะในส่วนของเรื่องของตัวเลขนิดนึงนะคะหนี้ของเราค่ะถือว่าลดลงในปีก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
มันจะส่งผลอะไรอย่างมีนัยยะกับอัตรากำไรของเราในปีนี้บ้างไหมคะ
คือถ้าในปี 63 มันจะไม่มีนัยยะอะไรสำคัญมากเพราะว่า
ค่ะ
เราเพิ่งได้รับ IPO ประมาณเดือนตุลานะครับแต่ถ้าในปี
ค่ะ
64 คิดว่าจะมีผลนะครับเพราะว่า รายได้ของค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยมันลดลงนะครับมันจะส่งผลไปที่กำไรแน่นอนนะครับ
ค่ะอันนี้อยากถามในเรื่องของ vision บ้างแล้วค่ะคิดว่าในอุตสาหกรรมเราค่ะสภาพเศรษฐกิจปีนี้จะเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มของอุตสาหกรรมของเราในปีนี้คาดว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
อุตสาหกรรมธุรกิจค้าปลีกเนี่ยครับผมว่ามันจะเป็นของที่ยังเป็นจำเป็นกินจะเป็นใช้อยู่นะครับเรามองว่ายังไงก็เติบโตเพียงแต่ว่าเราตอบโจทย์ลูกค้า
ค่ะ
ได้ตรงประเด็นหรือเปล่านะครับเรามองว่า KK ไม่ต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำซุปเปอร์มาร์เก็ตมันควรจะต้องทำธุรกิจอื่นเสริมเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็ได้ครบทุกอย่างนะครับหรือพร้อมจะพร้อมทานก็ได้
ค่ะ
ซึ่งอนาคตเราก็เล็งเรื่องธุรกิจที่ต่อเนื่องจากค้าปลีกที่เรามีอยู่นะครับ
ขอถามในส่วนของเรื่องของเอาใจผู้ถือหุ้นนิดนึงค่ะเรามีนโยบายยังไงต่อผู้ถือหุ้นบ้างคะ
นโยบายต่อผู้ถือหุ้นแน่นอนครับคือ เรื่องการปันผลนะครับเราปันผลอย่างนโยบายที่เราให้ตั้งว่าไม่ต่ำกว่า 40% นะครับ
ค่ะ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยครับทางคณะบริหารที่ประชุมเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็มีแนวคิดว่าถ้าผลประกอบการปีนี้มันสวยมากนะครับอาจจะต้องมีการปันผลระหว่างกาล นะครับเพื่อจะได้ เอาใจ นักลงทุนผู้ถือหุ้นของเรานะครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณกวิทพงศ์ค่ะช่วยฝากทิ้งท้ายอะไรถึงนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้น K&K ของเราด้วยค่ะ
ครับ หุ้น K&K ครับเป็นหุ้นน้องเล็กนะครับของธุรกิจค้าปลีกนะครับแล้วก็เป็นหุ้นภูธรภาคใต้นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวครับว่าเราเป็นหุ้นน้องใหม่แล้วเราก็พยายามที่จะ ทำผลกำไรนะครับแล้วก็ผลตอบแทนอย่างดีให้กับนักลงทุนและก็ผู้ถือหุ้นครับ ขอฝากด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณกวิทพงศ์มากค่ะที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการ Exclusive Talk ของเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ